สามสองหนึ่ง
ในโอกาสนี้อยากจะแนะนำวิธีการพัตว่าวิธีของวันชัยมันไม่ได้มีอะไรที่แปลกใหม่ หลายคนที่เป็นพวกทัวร์โปรก็ใช้อยู่ ก็คือว่าพูดซ้ำอีกทีนะครับ ก็คือว่าเวลาเราเราเห็นคนพัตเนี่ยเขาจะเอาหน้าเนี่ยไปตรงกับลูก ตรงกับลูกเนี่ยให้ให้ตาเนี่ยอยู่ตรงกับลูกเลย แล้วถ้าเป็นพัตเตอร์แบบ face balance นี้นะก็คือว่าเขาจะถอยตรง แล้วก็ straight back straight through ก็คือถอยตรงดันตรง แต่ถึงอย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้เขาจะบอกว่าเขาถอยตรง แต่เนื่องจากว่า lie angle ตัวนี้ เจ็ดสิบ องศา สวิงไปปุ๊บ ยังไงก็ต้องเป็น arc แต่เป็น slight arc แล้วหน้าหน้าพัตเตอร์เนี่ยตอนถอยมาปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ถอยตรงอย่างนี้ตลอด ถอยมาปุ๊บเนี่ยมันจะถอยตาม plane มันก็จะเป็น arc ก็คือหน้าจะเปิดนิดนึง แล้วเวลากลับมาก็คือแบบเขาเรียกสวิพัตเตอร์แบบลูกสูบก็คือว่ามือขวาตบตบหน้าพัตเตอร์สวิงหน้าเขาเรียกสวิงหน้าพัตเตอร์กลับมาพร้อมมือซ้าย ก็จะเข้ามาตาม plane พอมาถึงที่ลูกปุ๊บหน้าพัตเตอร์ก็จะ square หลักการมีแค่นี้เอง แต่คราวนี้ถามบอกว่าแต่ละคนเนี่ย arc แค่ไหนผมไม่รู้หรอก ต้องยืนลองดูก็คือว่าพูดง่ายว่ายืนเดียวเส้นอย่างเงี้ยถ้าตาเขาอยู่ตรงนี้ ห่างมากๆ มันก็จะ arc เยอะ แต่ถ้าเกิดเข้ามาใกล้ๆ มันก็จะ arc น้อย แต่ถ้าเกิดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ มันจะแทบตรงเลยเพราะฉะนั้นเส้นเส้นตรงที่ผมบอกว่าสามสวิงสามแบบเนี่ยสามารถ integrate ได้ แล้วก็ differentiate ออกไปปุ๊บ แล้วก็เจอความแตกต่างก็คือว่า ที่ระยะทางสั้นๆ ก็คือถอยตรง ถอยตรงเท่านั้น ถอยตรงตาม swing plane แล้วหลักการง่ายๆก็คือว่าถ้าระยะทางเนี่ยคิดง่ายๆเลย อันนี้กี่ก้าวสามเก้าสามเดี๋ยวนะหนึ่งเก้าสองเก้าสองเก้าครึ่งสองเก้าครึ่งก็คือห้าฟุต มนุษย์ไทยคนไทยเนี่ยเดินเนี่ยเก้าหนึ่งสองฟุตก็เป็นห้าฟุต อันนี้ถอยหลัง backstroke ฟุตหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่งก็ถอยประมาณสักสี่นิ้ว แค่นี้นะครับ แล้วก็เราก็จรดแล้วก็ให้ตาเนี่ยอยู่ ถ้าถ้าเอาลูกไว้ตรงนี้ตาจะอยู่แถวๆนี้ ลูกจะวางไปตรงตรงประมาณกึ่งกึ่งกลางหน้าพัตเตอร์เนี่ยอยู่อยู่ไปทางซ้ายเล็กน้อย แล้วก็ตั้งให้หน้าพัตเตอร์ square แล้วน้ำหนักถืออย่างนี้ก็คือว่าให้ให้มือเนี่ยน้ำหนักเนี่ยอยู่ในแนว gravity ของโลกก็คือว่าไม่ไม่ต้องไปเป็นภาระอะไรมือถือสบายๆ แล้วก็พอหลังจากนั้นเสร็จพอจรดไปปั๊บให้ mark ให้ตรงนี้มือขวาเป็นตัวเล็งเป้า ให้ square กับ target line target line ก็คือเส้นที่ไปหาลูกก็คือเส้นตรง พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บให้ดันอุ้งมืออุ้งมือซ้ายไปทางนี้ แล้วก็หน้าพัตเตอร์ก็ถอยไป น้ำหนักทั้งหมดจะอยู่บนมือซ้าย พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอเราถอยหมดประมาณสักสี่นิ้วห้านิ้ว แล้วเราก็สวิงกลับตาม plane ก็คือสวิงสวิงไปก่อนสวิงไปทางขวา แล้วก็สวิงกลับไปทางซ้ายก็คือถอยอย่างนี้ปั๊บสวิงไปปุ๊บสวิงกลับ ลงสวิงนะไม่ใช่ตี สวิงก็คือการที่เราเอามือเนี่ยเหมือนเล่นชิงช้าแล้วก็แกว่ง แต่ว่ามือเราไม่ได้หักข้อมือเราไปทั้งข้อมือเลย แล้วกลับมาแล้วสังเกตไหม ผมสวิงเนี่ยไหล่ผมจะตามไปด้วยแต่ถ้าเกิดระยะทางมากๆไหล่ผมก็จะไปด้วย เพราะฉะนั้นช่วงล่างจะนิ่งมากช่วงนี้แทบจะไม่มีอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นการพัตเนี่ยเหมือนเหมือนการเล่นชิงช้า ไอ้ที่ชิงช้าที่สวิงก็คือขาขาชิงช้าจะนิ่งแล้วเส้นเราก็โยกไปเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าถ้าเราประมาณเนี่ยสี่นิ้วนะครับแล้วก็ยืนเข้าไปจรดให้น้ำหนักฟรีแล้วก็สวิง อ่ะลองนักเรียนลองดูหน่อย แนะนำตัวเลยครับ อันนี้น้องแชมป์ อยากจะให้ทดสอบเอาใกล้ๆก่อน อ่าตรงนี้โอเคแล้วถอยประมาณสักอันนี้ประมาณสองเก้าก็ถอยประมาณสักสามสองนิ้ว อ่า แล้วสวิงอุ้งมือซ้ายสวิงหน้าพัตเตอร์มาเบาๆ ถูกครับ ช้าๆนิดเดียวนิดเดียวแรงไปแรงไปอ่ะงั้นตีแรงมาตรงนี้เลย มาตรงนี้เลยอ่าตรงนี้เพราะตีแรงตีประมาณถอยประมาณสักสี่นิ้ว ถอยแค่นี้ถอยแค่นี้พอ
ก็เดี๋ยวแก้แก้วิดีโอได้
นิ่งนิ่งลงไปเลยนิ่งเบาน้อยไปเยอะไปเยอะไป วางกับพื้นได้เอ้ยเยอะไปเยอะไปถอยไม่ประมาณสักสี่นิ้วเท่านั้นเองนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจริง ประมาณสี่นิ้ว เยอะไป อืม ลงแล้ว
แค่ความชินนะ
ครึ่งชั่วโมงรับรองว่าพัดลง ลงแล้ว ดีมากดีมาก โอ้ ทีนึง